ประเทศไทยมีเรื่องให้ดราม่าไม่เว้นแต่ละวัน ล่าสุดกำลังมีดราม่าเรื่องตั๋วค่าชมถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย โดยประกาศราคาไว้ถึงคนละ 950 บาทเกือบพัน แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติจะมีค่าใช้จ่าย 1,500 บาทต่อคน ทั้งนี้ถ้ามองจากเหตุผลของกรมอุทยานแห่งชาติ ด้านหนึ่งก็พอจะยอมรับได้ แต่จากที่ทราบกันดีว่าภายในพื้นที่ถ้ำหลวงนั้นมีความสลับซับซ้อนยึกยักยึกยักทางธรณีวิทยาพอสมควร ดังจะเห็นได้จากความยากลำบากในการช่วยเหลือนักฟุตบอลทีมหมูป่าทั้ง 13 คนเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้อีกทั้งย่อมเป็นราคาที่นักท่องเที่ยวเมื่อเดินทางไปถึงแล้วก็พร้อมที่จะจ่ายกับการเปิดประสบการณ์ที่สถานที่มีตำนานแห่งนี้ อย่างไรก็ตามถ้ามองในภาพรวมกรณีนี้แล้วก็ประเด็นเรื่องไม่ได้อยู่ที่ราคาถูกหรือแพงแต่อยู่ที่ความโปร่งใสของกระบวนการจัดเก็บค่าเข้าชมมากกว่า เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้กรมอุทยานแห่งชาติเพิ่งจะยุติจำหน่ายบัตรค่าบริการผ่านเข้าไปในอุทยานแห่งชาติด้วยระบบการจำหน่ายบัตรค่าบริการแบบ e-ticket e-ticket ไว้เป็นชั่วคราวสร้างความสงสัยอย่างมากว่าเหตุใดในยุคที่สังคมดิจิทัลและการจับจ่ายใช้สอยได้ทำผ่านระบบออนไลน์เป็นหลักโดยตรงนี้ต่างหากที่กรมอุทยานแห่งชาติควรออกมาให้ข้อมูลและความกระจ่างว่าเงินค่าธรรมเนียมเข้าชมถ้ำหลวงจะมีมาตรการตรวจสอบยังไงและเมื่อไหร่จะนำระบบดิจิตอลเข้ามาใช้สักทีเพื่อไม่ให้เกิดการรั่วไหลเหมือนกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติอื่นๆมากกว่าที่จะให้ข้อมูลเรื่องรายละเอียดของค่าใช้จ่าย 950 1,500 บาทฝ่าดงTEENคิดว่ากรมอุทยานแห่งชาติควรต้องเร่งสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นเพราะแน่นอนถ้ำหลวงจะกลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกรวมทั้งสร้างกิจกรรมเศรษฐกิจตามมาอีกเยอะการสร้างความโปร่งใสวิ่งจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่งติดตามข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ต่อได้ที่